สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคำถามที่หลายคนอาจจะเคยคิดอยู่ลึกๆแต่ยังไม่เคยพูดออกมานั่นก็คือในโลกยุคนี้เรากำลังสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของเราและกำลังสร้างภาพลักษณ์ปลอมๆขึ้นมาหรือเปล่าคำถามนี้อาจฟังดูหนักแต่มันเป็นคำถามที่สำคัญมากครับเพราะเราทุกคนกำลังอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วโซเชียลมีเดียและเทคโนโลยีกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ขณะเดียวกันมันก็สร้างแรงกดดันและความคาดหวังที่บางครั้งอาจทำให้เราหลงลืมว่าตัวเราจริงๆแล้วคือใคร โลกที่เชื่อมโยงกันเกินพอดี ในยุคที่เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา หลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าโลกมันกลายเป็นสถานที่ที่เล็กลง ทุกคนสามารถติดต่อกันได้ในพริบตา คุณสามารถดูชีวิตของใครสักคนที่อยู่อีกซีกโลกได้จากหน้าจอสมาร์ทโฟนของคุณ ความเชื่อมโยงนี้เหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันมันก็สร้างความซับซ้อนในแบบที่เราอาจไม่ทันสังเกตได้ เมื่อเราเห็นชีวิตของคนอื่นผ่านโซเชียลมีเดียเราไม่ได้เห็นทั้งหมดของพวกเขา เราเห็นเพียงส่วนหนึ่งที่พวกเขาเลือกจะนำเสนอ คนส่วนใหญ่โพสต์แต่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิต พวกเขาแชร์ภาพการเดินทางสุดหรู อาหารจานสวยงาม หรือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่เราไม่เห็นในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องต่อสู้กับความยากลำบาก ความกังวล หรือความไม่มั่นใจในตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เราเกิดภาพลวงว่าคนอื่นๆมีชีวิตที่ดีกว่าเรามาก และมันทำให้เราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองโดยไม่รู้ตัว การเปรียบเทียบนี้ไม่ได้ทำให้เราได้แรงบันดาลใจเสมอไป แต่บางครั้งมันกลับสร้างความรู้สึกด้อยค่าทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เพียงพอ และเราต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับมาตรฐานที่เรารับรู้ผ่านโลกออนไลน์ ความจริงก็คือการเปรียบเทียบนี้อาจไม่แฟร์กับตัวเราเองเลยครับ เพราะเราไม่ได้แข่งขันบนสนามเดียวกัน และเราไม่รู้จักชีวิตของคนอื่นอย่างลึกซึ้งเท่าที่เรารู้จักกับชีวิตของตัวเอง แต่เทคโนโลยีทำให้โลกดูเล็กลง เราเลยมองไม่เห็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตจริงกับสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นในโลกออนไลน์ ดังนั้นการใช้ชีวิตในโลกที่เชื่อมโยงกันเกินพอดีแบบนี้ อาจต้องเริ่มจากการตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราเห็นในหน้าจอเหล่านั้นกำลังส่งผลกระทบต่อความคิดและความรู้สึกของเรายังไง เรากำลังดูเพื่อความเพลิดเพลิน หรือกำลังดูเพื่อนำมาวัดคุณค่าของตัวเอง และเมื่อเราพูดถึงความเชื่อมโยงในโลกออนไลน์ที่อาจทำให้เราเปรียบเทียบตัวเองจนเกิดความรู้สึกด้อยค่า เรามาถามตัวเองต่อกันดีกว่าครับว่าตัวตนที่เรานำเสนอในโลกออนไลน์นั้นแท้จริงแล้วมันสะท้อนถึงตัวตนเราจริงๆหรือเป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นมองเห็น ตัวตนที่แท้จริงกับภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้น ในทุกครั้งที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโพสต์อะไรสักอย่างบนโลกโซเชียลลองคิดดูนะครับว่ามันเกิดจากแรงจูงใจแบบไหน เราโพสต์เพื่อแบ่งปันช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิต หรือเราโพสต์เพราะอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่น ตัวตนของเรานั้นไม่ได้ถูกนิยามจากแค่สิ่งที่เราแสดงออกในโลกออนไลน์ แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือ หลายครั้งเรากลับให้ความสำคัญกับภาพที่ถูกสร้างขึ้นมากกว่าความรู้สึกจริงๆของตัวเราเอง หลายคนอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ก็ยังโพสต์ภาพที่ดูสดใสพร้อมแคปชั่นที่ดูเหมือนว่าชีวิตจะมีความสุข เพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าชีวิตของเรานั้นธรรมดาเกินไป และเมื่อเวลาผ่านไปการแสดงออกแบบนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเริ่มสับสนในตัวเอง เราอาจไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงของเราคืออะไร เพราะเรามัวแต่สร้างภาพลักษณ์ที่ดูดี แต่ไม่ได้สะท้อนความรู้สึกภายใน ภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นนั้นอาจช่วยให้เราได้รับความสนใจในระยะสั้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการใช้ชีวิตที่ตรงกับตัวตนของเราในระยะยาว เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการที่คนอื่นมองเห็นเราในแบบที่เราต้องการ แต่มาจากการที่เรายอมรับตัวของเราเองโดยไม่ต้องการการยอมรับจากใคร ลองถามตัวเองดูทุกวันในทุกครั้งที่คุณโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย คุณต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเลือกภาพ เลือกมุมที่ดีที่สุด หรือปรับแต่งข้อความให้ดูน่าสนใจ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติในโลกยุคออนไลน์ แต่ในขณะเดียวกันมันก็บอกอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับวิธีที่เรามองตัวเอง และสิ่งที่เราต้องการแสดงออกให้โลกเห็น ตัวตนที่แท้จริงของเราอาจเรียบง่ายกว่านั้นมาก มันคือการที่เราใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็น โดยไม่ต้องรู้สึกกดดันที่จะทำให้คนอื่นพอใจหรือประทับใจ แต่ในสังคมยุคปัจจุบัน การแสดงตัวตนที่แท้จริงกลับกลายเป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะเราถูกหล่อหลอมด้วยวัฒนธรรมให้ความสำคัญกับการดูดี หรือดูประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ยกตัวอย่างนะครับ ในชีวิตจริงคุณอาจกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาในเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ แต่ในโลกออนไลน์คุณอาจเลือกโพสต์ภาพที่ดูมีความสุข พร้อมข้อความให้กำลังใจที่ดูเหมือนทุกอย่างในชีวิตกำลังจะลงตัว คนอื่นที่เห็นอาจจะคิดว่าคุณมีชีวิตที่ดี แต่จริงๆ แล้วคุณอาจรู้สึกแตกต่างจากสิ่งที่คุณแสดงออกมาโดยสิ้นเชิง สิ่งที่เกิดขึ้นคุณเริ่มแยกตัวตนของคุณออกเป็น2ส่วน ตัวตนที่รู้สึกภายในกับภาพลักษณ์ที่คุณแสดงออกมาภายนอก เมื่อเวลาผ่านไปช่องว่างระหว่างสองสิ่งนี้จะยิ่งกว้างขึ้น และมันอาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณที่แท้จริงนั้นหายไป ยิ่งไปกว่านั้นการสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่สอดคล้องกับตัวเองยังทำให้เราเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัว การต้องรักษาภาพลักษณ์ให้ดูดีตลอดเวลาต้องใช้พลังงานมหาศาล และถ้าเราเผลอทำอะไรผิดพลาด หรือไม่ได้รับการยอมรับอย่างที่หวัง เราอาจรู้สึกผิดหวังหรือหมดกำลังใจได้ง่ายๆ ในทางกลับกันถ้าเรากล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่เราเป็น และแสดงออกอย่างซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของเรา สิ่งนี้อาจจะช่วยสร้างความมั่นใจที่แท้จริง เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยอมรับจากคนอื่น แต่มันมาจากการที่เราเข้าใจและยอมรับตัวเอง ในที่สุดแล้วการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับตัวเองนั้น ให้ความรู้สึกอิสระมากกว่าพยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็น ลองถามตัวเองดูครับว่าเรากำลังพยายามแสดงในแบบที่เราต้องการหรือในแบบที่คนอื่นอยากเห็น ถ้าวันนี้ไม่มีใครมองเรา เรายังทำสิ่งเหล่านั้นอยู่ไหม สิ่งที่เรานำเสนอให้โลกเห็นมันสะท้อนความสุขของเราจริงๆหรือเปล่า เมื่อเรารู้สึกถึงความขัดแย้งระหว่างตัวตนภายในกับภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้น มันมักจะมาพร้อมกับแรงกดดันที่เราอาจไม่ได้ตระหนักถึง เรามาดูกันครับว่าแรงกดดันเหล่านี้ส่งผลอย่างไรต่อจิตใจและชีวิตประจำวันของเรา ในยุคนี้ความกดดันในชีวิตประจำวันไม่ได้มาในรูปแบบที่ชัดเจนเหมือนในอดีตต่อไปครับ เมื่อก่อนแรงกดดันอาจเป็นสิ่งที่เราเผชิญหน้าอย่างตรงไปตรงมา อย่างการทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว หรือการพยายามแก้ไขปัญหาในชุมชนของเราเอง แต่ในโลกยุคออนไลน์ความกดดันกลับซ่อนอยู่ในรูปแบบที่นุ่มนวลและมองไม่เห็น มันมาในลักษณะของมาตรฐานที่สังคมกำหนดไว้แบบไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณควรมีรูปร่างแบบนั้น ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ หรือใช้ชีวิตแบบที่คนโซเชียลมีเดียดูเหมือนจะทำได้ นี่คือผลลัพธ์ของแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ คนรุ่นใหม่จำนวนมากรู้สึกว่าตัวพวกเขาเองต้องตามไม่ทันกับกระแส ทั้งในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ความสำเร็จในชีวิต หรือแม้แต่กิจกรรมยามว่าง อย่างการไปคาเฟ่ที่กำลังฮิต การเดินทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขันแบบเงียบๆ ซึ่งเราอาจไม่ได้แข่งขันกับใครคนใดคนหนึ่งโดยตรง แต่เรากำลังเปรียบเทียบตัวเองกับมาตรฐานที่ถูกกำหนดโดยสังคมและสื่อออนไลน์ ยิ่งเราเปรียบเทียบมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แรงกดดันเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อจิตใจของเราครับ หลายคนอาจรู้สึกหมดพลัง ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ หรือความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ความกดดันที่จะต้องรักษาภาพลักษณ์ให้ดูดียังทำให้บางคนหลีกเลี่ยงการแสดงตัวตนที่แท้จริง เพราะกลัวว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ ในระยะยาวสิ่งนี้อาจนำไปสู่สภาวะซึมเศร้าหรือความวิตกกังวล เพราะการใช้ชีวิตที่ไม่ได้สะท้อนตัวตนของเราเองนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดและไม่เป็นธรรมชาติ เราอาจรู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องวิ่งแข่งอยู่ตลอดเวลา แต่เส้นชัยนั้นไม่มีจริง เพื่อที่จะหลุดพ้นจากความกดดันที่มองไม่เห็นนี้ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ การยอมรับว่ามันมีอยู่ เราต้องเริ่มมองเห็นว่าแรงกดดันเหล่านี้ไม่ได้มาจากตัวเรา แต่มาจากค่านิยมที่ถูกสร้างขึ้นโดยสังคมและสื่อ เมื่อเรามองเห็น เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อแรงกดดันเหล่านี้ยังไง สิ่งสำคัญก็คือการตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังพยายามทำทุกวันนี้เราทำเพื่อตัวเองจริง ๆ หรือเราทำเพราะว่ากลัวจะถูกตัดสิน เราต้องฝึกที่จะหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับคุณค่าและความสุขของตัวเราเอง และเมื่อเรารับรู้ถึงความกดดันเหล่านี้แล้วคำถามถัดไปที่เราควรถามตัวเองก็คือ เราจะกลับไปหาตัวตนที่แท้จริงของเราได้ยังไง เรามาฟังกันต่อครับว่าเราสามารถเริ่มต้นการเดินทางนี้ได้ด้วยวิธีไหนบ้าง การหาทางกลับไปหาตัวตนที่แท้จริง เมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตของเราถูกผลักดันด้วยแรงกดดันจากสังคมและภาพลักษณ์ที่เราอาจไม่ได้มั่นใจว่ามันสะท้อนถึงตัวเราอย่างแท้จริงหรือไม่ การกลับไปหาตัวตนของเราอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ ทุกคนมีความสามารถที่จะค้นพบและเชื่อมต่อกับตัวเองได้อีกครั้ง สิ่งแรกที่สำคัญคือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ โลกที่เราอยู่ในปัจจุบันมักยกย่องความสำเร็จและความสมบูรณ์แบบ แต่ความจริงก็คือไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราทุกคนต้องมีข้อผิดพลาด มีความไม่มั่นคงในตัวเอง และมีสิ่งที่ยังต้องเรียนรู้ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเราเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างตัวตนที่แท้จริง การฟังเสียงภายในของตัวเอง บ่อยครั้งที่เราให้ความสำคัญกับเสียงของคนอื่นมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์ คำชื่นชม หรือความคาดหวังจากสังคม ลองให้เวลาตัวเองอยู่ที่เงียบๆสักพัก แล้วถามตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงกับชีวิตตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มีความหมายกับเราหรือเปล่า เสียงภายในของเรามักจะบอกคำตอบที่ชัดเจนกว่าที่เราคิดครับ มันอาจไม่ใช่คำตอบที่สวยหรู แต่มันคือความจริง ลดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นสิ่งที่เราทำโดยไม่รู้ตัว แต่ผลลัพธ์ของมันมักทำให้เรารู้สึกด้อยค่าและไม่พอใจกับชีวิตของตัวเอง ลองฝึกที่จะมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างมีความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพ หรือความสามารถเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ การมองชีวิตของตัวเองผ่านเลนส์ของความขอบคุณจะช่วยให้คุณกลับมามองเห็นสิ่งดีๆที่คุณอาจหลงลืมไป ตั้งขอบเขตในโลกออนไลน์ โลกออนไลน์เป็นแหล่งของทั้งแรงบันดาลใจและแรงกดดัน การตั้งขอบเขตในการใช้งานเป็นสิ่งสำคัญ ลองลดเวลาที่คุณใช้ในโซเชียลมีเดียหรือเลือกติดตามเฉพาะคนที่เนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ และส่งเสริมสุขภาพจิตของคุณ และอย่าลืมว่าชีวิตจริงของคุณอยู่นอกจอ ค้นหาความสุขจากสิ่งเล็กๆในชีวิต บางครั้งการกลับไปหาตัวตนที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากการให้ความสัมพันธ์กับสิ่งเล็กๆในชีวิต อย่างการเดินเล่นในสวน การพูดคุยกับคนที่เรารัก หรือการทำสิ่งที่เราสนใจโดยไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งมาจากตัวเราเอง และเมื่อเราเริ่มต้นกลับมาเชื่อมกับตัวเอง แล้วค้นพบความสุขที่แท้จริง สิ่งสำคัญต่อไปก็คือการรักษาตัวตนที่แท้จริงของเราไว้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง เรามาดูกันต่อครับว่าทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญ และเราจะทำยังไงเพื่อให้มันคงอยู่ต่อไป การรักษาตัวตนที่แท้จริงในโลกที่เปลี่ยนแปลง เมื่อเราสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราอีกครั้ง สิ่งสำคัญต่อไปก็คือการรักษาสิ่งนี้ไว้ให้มั่นคง ในโลกที่เต็มไปด้วยกระแสการเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคม เทคโนโลยีและวัฒนธรรม การรักษาความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ถูกโยกย้ายไปตามแรงกดดันจากภายนอก เป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ก็คุ้มค่าที่จะทำ สร้างหลักยึดภายในตัวเอง การมีหลักยึดภายในตัวเองคือหัวใจสำคัญครับ หลักยึดนี้อาจมาจากคุณค่าที่เรายึดถือ อย่างความซื่อสัตย์ ความเมตตา หรือความมุ่งมั่นในสิ่งที่เรารัก การรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา จะช่วยให้เราไม่หลงทางไปตามกระแสของคนอื่น ลองจดบันทึกหรือเขียนเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองครับ ว่าเราอยากจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เราอยากมีชีวิตที่มีความหมายโดยไม่ต้องยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ เราอยากทำอะไรในสิ่งที่เรามีความสุขจริงๆ หลักยึดเหล่านี้จะเป็นเหมือนแผนที่ที่ช่วยให้คุณกลับมาสู่ตัวตนของคุณเมื่อคุณรู้สึกหลงทาง การสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง อีกวิธีหนึ่งในการรักษาตัวตนก็คือการล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่เข้าใจและยอมรับในแบบที่คุณเป็น ความสัมพันธ์ที่แท้จริงมักไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบหรือการแสดงออกเพื่อเอาชนะใจใคร แต่เป็นการเชื่อมโยงที่เต็มไปด้วยความจริงใจ คนเหล่านี้อาจเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่มีคุณค่าในชีวิตของคุณ การใช้เวลาร่วมกับพวกเขาจะช่วยให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงทางอารมณ์ และทำให้คุณกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น ปรับตัวแต่ไม่สูญเสียตัวเอง การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตครับ แต่การปรับตัวไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเปลี่ยนตัวตน เราสามารถพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับการรักษาเอกลักษณ์ที่ทำให้เราเป็นเราได้ ตัวอย่างนะครับ หากคุณต้องการเรียนรู้ทักษะใหม่เพื่อความก้าวหน้าในงาน คุณก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนสิ่งที่คุณเชื่อหรือวิธีที่คุณมองโลก การปรับตัวที่ดียังคงรักษาคุณค่าและความเป็นตัวตนของคุณไว้ สร้างนิสัยที่เชื่อมโยงกับตัวตน นิสัยประจำวันของเราสามารถรักษาตัวตนที่แท้จริงได้ครับ ลองตั้งกิจวัตรที่ช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับตัวเองดูครับ การจดบันทึกประจำวันเพื่อสะท้อนความรู้สึก การทำสมาธิหรือใช้เวลาสั้นๆในการอยู่กับตัวเอง การอ่านหรือฟังเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจและย้ำเตือนคุณว่าตัวคุณมีคุณค่า สิ่งเหล่านี้ช่วยให้คุณไม่หลุดจากแก่นของตัวเอง แม้ในวันที่คุณรู้สึกสับสนหรือถูกกดดัน ความกล้าที่จะพูดว่าไม่ ความกล้าที่จะพูดว่าไม่ การรักษาตัวตนยังรวมถึงการปฏิเสธสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับตัวคุณด้วยครับ คุณไม่จำเป็นต้องทำตามทุกอย่างตามความคาดหวังของคนอื่น หากสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนของคุณ การกล้าที่จะพูดว่าไม่จะช่วยให้คุณมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักษาตัวตนของเราในโลกที่หมุนเร็ว เราก็จะพบว่าชีวิตของเรามีความมั่นคงและเติมเต็มมากขึ้น สุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นถือเป็นกุญแจความสุขที่แท้จริง หลังจากที่ผมได้พูดคุยถึงหลายแง่มุมในการสูญเสียตัวตนและการสร้างภาพลักษณ์ในยุคปัจจุบัน มีประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะฝากให้กับทุกคนได้กลับไปคิดทบทวนกันครับ ตัวตนที่แท้จริงไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอก เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ หรือเพื่อให้ใครมาตัดสินว่าเราเพียงพอหรือไม่ การมีความสุขและความพอใจในตัวเองเกิดขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แม้ว่าเราจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเราครับ โลกออนไลน์เป็นเพียงส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต สิ่งที่เราเห็นในโลกออนไลน์คือภาพเพียงเศษเสี้ยวของความจริง คนที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายอาจมีเรื่องราวเบื้องหลังที่เราไม่รู้ การเปรียบเทียบตัวเองกับภาพที่เราเห็นในโลกโซเชียลมีเดียไม่เคยเป็นการเปรียบเทียบที่แฟร์กับตัวเราเองเลยครับ การกลับมาหาตัวเองคือการฟื้นฟูพลังชีวิต การยอมรับตัวตนที่แท้จริง การฟังเสียงภายใน การใช้เวลาในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย เมื่อเรากล้าที่จะเป็นตัวเอง เราจะพบว่าชีวิตมีความเบาสบายขึ้น และเราสามารถมอบคุณค่าให้กับตัวเองโดยไม่ต้องการการยอมรับจากใคร และสุดท้ายนี้ครับ ชีวิตคือเรื่องราวที่คุณเป็นคนเขียนเอง ไม่ว่าหน้ากระดาษของคุณจะมีรอยยับหรือรอยด่างพร้อย มันก็จะเป็นเรื่องราวที่งดงาม และมันคือตัวคุณครับ อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง อย่ากลัวที่จะล้ม และอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกวันคือโอกาสที่จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงในแบบของคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าพอดแคสต์ในวันนี้ช่วยจุดประกายอะไรบางอย่าง หรือทำให้คุณได้มองชีวิตในมุมใหม่ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณมีมุมมองอย่างไง หรืออยากให้ผมหยิบเรื่องอะไรมาพูดในตอนหน้า เพราะเสียงของคุณก็สำคัญ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอให้ทุกคนค้นพบความสุขและแรงบันดาลใจในทุกวัน สวัสดีครับ